วันนี้จะตำมะละกอ ตำส้มมะละกอห่าม เกือบสุกแต่ยังแข็งอยู่นะคะ ใส่มะกอก ถ้าใส่มะกอกสองลูกแล้วไม่ต้องใส่มะนาวค่ะ ปลาร้าขาดไม่ได้ค่ะ ปลาร้า กลิ่นสุดๆ ต่อไป น้ำตาล น้องชู มะเขือเทศ มะกอก อิ๊วขาว ปลาร้า <laughs> ไม่ได้ใส่เยอะ แค่นี้กลิ่นก็หึงแล้ว ปลาร้าเจ กลิ่นจะเหม็น กลิ่นจะสุดๆ เลยค่ะ คน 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 แล้วก็ชิมดู ขาดรสจืดนิดนึง ขอแตะปลาร้าเพิ่มมาหน่อยนึง นี่ ได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่มะละกอเลยค่ะ สวยมาก เอา แล้วจะตำหรือจะคลุกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห คือน่ากินเนาะ ตำมะกอห่าม มะกอเหิม สีสันสะใจจริงๆ แซ่บแน่นอน กินกับข้าวสวยนะคะ ข้าวใหม่ด้วย โอ้โห สุดแซ่บเลยค่ะงานนี้ ข้าวหอมมะลิ หอมกรุ่น กินกับผักกาด ผักกาดขาวแต่เป็นต้นอ่อนๆที่เขาปลูก ยังไม่ต้องให้แตกกอใหญ่ๆนะ เป็นยังเล็กอยู่ค่ะ กรอบๆอร่อยๆนะคะ กินกับส้มตำ เรียกว่าเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ว้าว น้ำดำปิ๊ด <laughs> เจอปลาร้านั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้หอมกรุ่น <laughs> อุ้ย กินกับผักอ่อนๆ โอเคค่ะ ลุยค่ะ เพื่อนๆมีความสุขนะคะ